เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการคุยข่าวเช้าทาง Smart Radio กันต่อนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ต้องพูดกันเลยซิงเจียอยู่อีซิงนี่หัวใจค่ะ วันนี้วันตรุษจีนค่ะ ขอให้ทุกคนแบบว่าแข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพทรัพย์
อืม
อืมเพราะว่าตรุษจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงแบบว่าช่วงเทศกาลไหว้เจ้าทุกคนก็จะได้กลิ่นแบบพวกแบบของไหว้เจ้าเต็มไปหมดว่าจะเป็นไก่หมูเห็ดเป็ดไก่ขนมเข่งขนมเทียนในทุกๆบ้านที่ไหว้เจ้านะคะ วันนี้เราจะมาพูดว่ากินยังไง เที่ยวยังไง ใช้ยังไงไหว้ยังไง ให้เราทั้งแบบได้บุญทั้งเฮงแล้วก็ healthy ด้วยสุขภาพจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้กันว่า ในช่วงที่เป็นเทศกาลไหว้ตรุษจีนเนี่ยนอกจากจะไหว้ตรุษจีนแล้วเนี่ยยังทำร้ายสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าในเทศกาลไหว้เจ้าหรือตรุษจีนเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอกันก็คืออาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะบนโต๊ะ แล้วส่วนมากที่เราจะไหว้กันเราจะเน้นเป็นเนื้อสัตว์กับแป้ง เช่นพวกเนื้อสัตว์ก็หมูเห็ดเป็ดไก่ที่เราจะเรียกว่าซาแซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวก ขนมเข่งขนมเทียนที่เขาเป็นธรรมเนียมในช่วงตรุษจีน อันนี้ก็มีแต่แป้งแล้วก็น้ำตาลทั้งนั้นเลย โดยที่ไม่มีผักใด ๆ เลย ทีนี้นะคะเราจะทำยังไงเพื่อให้สุขภาพดี ใช่ค่ะตอนไหว้เราอาจจะไม่ได้เอาผักเนี่ย ขึ้นโต๊ะ แต่จริงๆหมอว่าเป็นธรรมเนียมที่ดีนะคะ เวลาที่เราไหว้เนี่ยเราไหว้ผักด้วยบรรพบุรุษเราจะได้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็คนที่แบบว่าลามากินเนี่ยก็จะได้สุขภาพแข็งแรงด้วย เวลาจัดโต๊ะอาหารนะคะ ต่อให้ตอนที่เราไหว้บรรพบุรุษเนี่ยไม่ว่าเราจะจัดจัดโต๊ะอาหารยังไง แต่ถ้าเราเอามาจัดกินของเราเองกันแล้วเนี่ยหมอแนะนำให้มีอาหารจานผักเสริมเข้าไป แล้วเวลาเรากินหรือจัดแต่งจานต่างๆเนี่ยหมอแนะนำให้ตักเป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง อันนี้คือสูตรที่ดีสำหรับการกินอาหารเพื่อสุขภาพเลย ก็คือกินผักสองส่วน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยเป็นข้าวแล้วก็เนื้อสัตว์หนึ่ง หนึ่ง จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะทำให้ ระบบการย่อยอาหารของเราดี แล้วก็แคลอรี่ของเราเนี่ยมันไม่ได้เยอะเกิน เพราะว่าโดยส่วนมากเวลาที่เป็นไหว้เจ้าเนี่ยเราจะชอบกินแต่เนื้อสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่เลย อันนี้ระบบย่อยจะไม่ดีค่ะ แล้วก็แคลอรี่จะสูงเกินไปเพราะว่ามันค่อนข้างมัน และนอกจากนี้นะคะ คนจีนเขายังบอกอีกว่าเนี่ยแนะนำให้จิบชาหลังทานมื้ออาหาร เพราะว่าชาเนี่ยชาร้อนเนี่ย สังเกตไหมคะเวลาเราล้างจาน ถ้าเกิดเป็นอาหารที่มันๆเราใช้น้ำเย็นล้างมันล้างไม่ออกนะ
อืม
เราต้องใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อน เช่นกันค่ะ ในกระเพาะอาหารของเราเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเรากินของมันๆแล้วเนี่ย แล้วเราก็ยังกินน้ำหวานน้ำอัดลมที่เราใช้ไหว้เจ้าโดยใส่น้ำแข็งเข้าไปอีกเนี่ย มันจะทำให้ไขมันเนี่ยเกาะตามลำไส้เกาะตามกระเพาะอาหารของเรา แล้วมันทำให้ย่อยยากนะคะ คนจีนจะแนะนำว่าให้จิบ เป็นน้ำชาอุ่นๆเนี่ยหลังมื้ออาหารจะช่วยทำให้ กระตุ้นการย่อยอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็ระบบย่อยของเราดีขึ้นแล้วก็ ทำให้ไขมันของเราอะล้างได้ดีขึ้นค่ะโดยที่เราอาจจะจิบเป็นชาอูหลงหรือว่าชาเขียวเพราะชาเขียวก็ช่วยกระตุ้นและเผาผลาญเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีค่ะ แนะนำเป็นชาอุ่นๆเนาะไม่ใช่ชาเย็นนะคะค่ะแล้วก็ ในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างที่เขาชอบบอกให้ทำกันก็คือทำความสะอาดบ้านก่อนเทศกาลตรุษจีนเพื่อเป็นกุศโลบายคือหนึ่งคือเขาบอกว่าเพื่อทำขจัดสิ่งสกปรกออกไปต้อนรับสิ่งที่แบบ เฮงๆดีๆเข้ามาในช่วงปีใหม่แต่จริงๆมันก็เป็นกุศโลบายอีกกุศโลบายหนึ่งของคนจีนซึ่งเขาอยากให้ทุกคนเนี่ย ปัดเป่าพวกเชื้อโรคต่างๆพวกฝุ่นที่มันค้างค้างเพราะว่าฝุ่นเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านตลอดเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบหายใจของเราไม่ดีการทำความสะอาดเนี่ยก็จะทำให้ฝุ่นแล้วก็เชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันหายไปค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทั้งดีทั้งในเรื่องของการมูสายมูทั่วไปแล้วก็ดีในเรื่องของสุขภาพด้วยหมอแนะนำให้ทำก่อนเทศกาลตรุษจีนหรือวันนี้ก็ยังทันนะคะใช่ค่ะแล้วก็ตอนไหว้เจ้านะคะตอนนี้ค่ะอากาศของเราเนี่ยเนื่องจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะโดยปกติอยู่แล้วเนี่ยมันก็ฝุ่นเยอะอยู่แล้วค่ะยิ่งเราเผากระดาษเงินกระดาษทองหรือเผาพวกของไหว้เจ้าต่างๆเนี่ยเราต้องอยู่ในพื้นที่ที่โล่งจริงๆอากาศถ่ายเทจริงๆและแนะนำว่าอาจจะใส่แมสในตอนที่เผากระดาษเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสีหรืออะไรที่ใช้ทำกระดาษเงินกระดาษทองทำร้ายร่างกายหมดแล้วก็ควันธูปที่เราใช้จุดเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายเดี๋ยวนี้ตัวหมอเองหมอเป็นคนจีนเหมือนกันนะคะแล้วก็ไหว้ตรุษจีนเหมือนกันหมอเผากระดาษเงินกระดาษทองน้อยลงมากๆเพราะว่ามันไม่ดีเลยค่ะทำลายชั้นบรรยากาศโลกแล้วก็ คือจริงๆเผาเพื่อเป็นธรรมเนียมใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าต้องเผาจนมันแบบเยอะเกินไปนอกจากจะทำลายชั้นบรรยากาศโลกแล้วก็ทำลายสุขภาพเราด้วยค่ะแล้วเราก็ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าเราเผาเยอะแล้วบรรพบุรุษเราจะได้เยอะแต่ว่าใช่ค่ะมันเป็นธรรมเนียมเราก็ควรเผาให้เขาเล็กน้อยเพื่อเขาจะได้รู้สึกว่าเขาได้รับ
อืม
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำเยอะมากเพราะมันทำลายสุขภาพเราเองด้วยรักบรรพบุรุษก็ต้องรักตัวเราและร่างกายของเราด้วยค่ะ
ครับอ่ะอันนี้เป็น สิ่งที่ต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมจะทำให้พอดีก็จะดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็ดีต่อเรื่องของการสืบทอดวัฒนธรรมด้วยนะครับเอาทีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับหลายคนของไหว้เต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับเชื่อว่ากินยังไงก็กินไม่หมดหรอกนะครับเราจะมีวิธีเลือกเก็บยังไงเลือกแจกจ่ายยังไงให้ให้เหมาะสมและดีต่อสุขภาพนะครับ
จริงๆแล้ว การ ตรุษจีนเนาะนอกจากเขาจะเรียกว่าไหว้บรรพบุรุษแล้วก็คือการทำทาน การทำทานอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไปแบบ ให้เงินขอทานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราไหว้เสร็จเราอาจจะแจกจ่ายของที่เราไหว้เนี่ยให้คนที่เรารักให้เพื่อนเราที่ไม่ใช่คนจีนอะไรเงี้ยแบ่งให้เขาทานแล้วก็เก็บของที่ทานไว้ให้น้อยที่สุดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนเนี่ยเสียดายค่ะแล้วเหลืออาหารที่ทานเนี่ยข้ามวันข้ามคืนบางคนกินเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอันนี้ไม่แนะนำค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเก็บไว้นานๆแบบนั้นเชื้อโรคและจุลินทรีย์จุลินทรีย์มันจะยิ่งทำลายอาหารแล้วทำให้ประสิทธิภาพไม่ดีนะคะ เอ่อเราควรจะแช่ฟรีซแล้วก็พอแช่ฟรีซเสร็จเนี่ยพอแช่เสร็จเนี่ยเวลาที่จะเอามาทานเนี่ยก่อนทานทุกครั้งอย่าทานเย็นๆนะคะแนะนำให้ทานให้อุ่นให้มันร้อนก่อนอย่างน้อยความร้อนค่ะจะช่วยทำให้อาหารของเราเนี่ยดีแล้วก็สดใหม่ยิ่งขึ้นอย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อโรคได้บางส่วนค่ะแล้วก็เลี่ยงนะคะการ <coughs> ทานของหวานของทอดของมันมากเกินไปยิ่งพวกขนมเข่งขนมเทียนหูหมูอย่างเงี้ยค่ะกินได้ค่ะแต่ว่าเราต้องกินน้อยหน่อยยิ่งใครนะคะที่มีปัญหาโรคประจำตัวเช่นความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลเราต้องลดโซเดียมลดไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารพวกนี้ต้องกินแต่ในปริมาณที่น้อยมากหรือแค่อาจจะแบบกินเป็นธรรมเนียมขนมเข่งสักชิ้นหนึ่งขนม
อืม
ขนมเทียนขนมเข่งสักอย่างละชิ้นพอไม่ต้องกินให้มันเยอะแบบนั้นค่ะแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะแจกจ่ายคนอื่นอย่างนั้นจะดีกว่าแล้วก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจริงๆแล้วตามธรรมเนียมคนจีนจริงๆเลยที่ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนนะเป็นคนจีนที่อยู่เมืองจีนเลยอย่างหมอเคยไปอยู่สิ่งที่เขาจะทำมากที่สุดคือเขาจะอยู่ด้วยกันกันเป็นครอบครัวไม่ว่าจะไหว้เจ้าอะไรเขาไม่ได้ไหว้เยอะเหมือนเมืองไทยนะคะไหว้นิดเดียวเองค่ะไหว้แค่ตั้งโต๊ะเล็กๆค่ะไหว้บรรพบุรุษแต่สิ่งที่เขาจะแนะนำก็คือการอยู่รวมกันของครอบครัว
อืม
แต่ทีนี้มันก็จะผูกเนื่องมากับการอดหลับอดนอนค่ะชอบนั่งเล่นไพ่กัน
อ๋อ
ในครอบครัวที่เมืองจีนคือเขาจะนั่งแบบเล่นไพ่นกกระจอกหรือว่ากินเหล้า กินดื่มสุราเพื่อเป็นการฉลองกันคนไทยก็เหมือนกันค่ะชอบเป็นหมอแนะนำว่าอันนี้ให้ลดน้อยลงนะคะเพราะว่าถ้าอดหลับอดนอนเนี่ยแล้วยิ่งต้องไปทำงานในวันรุ่งขึ้นอย่างวันนี้วันจันทร์เนาะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วอดนอนกลางคืนอันนี้ไม่ดีเลยค่ะแล้วก็ เวลาที่เราไหว้เจ้าหรืออะไรเนี่ยตามศาลเจ้าเนี่ยค่อนข้างสกปรกค่ะมันจะมีฝุ่นมี ควันธูปต่างๆนานาให้เราล้างมือให้สะอาดก่อนที่เราจะหยิบทานอาหารไม่ใช่บางคนไหว้เจ้าอุ๊ย ไหว้เสร็จแล้วเขาบอกเฮงต้องกินด้วยหยิบกินตรงนั้นเลยอันนี้ก็ไม่ควรค่ะควรจะล้างมือให้สะอาดก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าค่ะสถานที่ที่เราไปไหว้เนี่ยเชื้อโรคเยอะแค่ไหน
อืม
เราต้องเริ่มจากการดูแลตัวเราเองก่อนมือก่อนที่เราจะทำก่อนที่เราจะทานให้สะอาดอาหารที่เราจะเอาเข้าปากก็จะสะอาดไปด้วยค่ะ
อืม ครับเพราะว่าอาหารที่เอามาไหว้เนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้ล้างมาก่อนนะเพราะว่าเขาจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าของไหว้บางอย่างไม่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 ล้างก่อนเพราะฉะนั้นเอามาทานเนี่ยเราต้องให้มั่นใจว่าสะอาดจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างน้อยล้างก่อนทั้งมือเราแล้วก็อาหารอุ่นให้มันร้อนนิดนึงง่ายๆเลยค่ะเวลาเราทานแนะนำว่าเออมันอุ่นไหมมันร้อนไหมก่อนทานให้มันรู้สึกอุ่นๆนิดนึงร้อนๆนิดนึงค่อยทานจะดีกว่าอย่าแบบว่า หยิบกินเลยเอาตรงนั้นมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นค่ะแล้วก็อีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งที่ตอนเนี้ยเออหมอเจอแล้วหมอรู้สึกเป็นห่วงท่านผู้ชมมากๆเลยเขาบอกว่าห้ามหาหมอห้ามกินยาในวันตรุษจีน
เอ้า
สามสี่ วันนี้เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ากินหรือว่าเอ่อหาหมอช่วงนี้จะทำให้ร่างกายแบบป่วยไปทั้งปีมันเป็นความเชื่อที่เขาเชื่อกันหมอเจอในอินเทอร์เน็ตแชร์กันเยอะมากๆโอเคค่ะมันอาจจะเป็นความเชื่อที่ทำได้กับคนที่สุขภาพแข็งแรงแต่คนไข้คนไหนนะคะที่เป็นโรคเบาหวานความดันเส้นเลือดในสมองหรือต้องกินยาประจำตัวเป็นทุกวันเป็นประจำเนี่ยไม่ต้องไปฟังเลยค่ะยาโรคประจำตัวที่เราต้องกินอยู่ยิ่งเบาหวานความดันนี้ยิ่งต้องกินเลยค่ะเราอย่าคิดว่ามันคือยาอันนี้มันคือวิตามินค่ะบำรุงร่างกายถ้าความเชื่ออีกเชื่อหนึ่งมองว่ากินอันเนี้ยเราร่างกายจะแข็งแรงอ่าถ้าเรากินยาอันนี้เราก็จะแข็งแรงตลอดปีให้คิดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าไปอ่านดูมีความกังวลมากๆท่านผู้ใหญ่หลายๆคนหรือผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะคนแก่ค่ะเขาอ่านแล้วเขาก็จะเชื่อว่าอุ๊ยจริงเหรอถ้ากินฉันกินสองวันนี้แล้วฉันจะป่วยไปทั้งปีงั้นฉันไม่กินก่อนจริงๆไม่ได้เลยค่ะบางคนนะคะเบาหวานความดันในเกณฑ์ที่สูงมากๆหยุดหนึ่งวันค่ะทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบได้เลย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อค่ะเราต้องกินให้มองว่าเป็นวิตามินบำรุงถ้ากินสามตัวนี้จะแข็งแรงทั้งปีอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืมครับโอ้แสดงว่าเป็นเรื่องที่มีการเผยแพร่อยู่บนโลกออนไลน์แล้วก็มีคนเชื่อเนาะ
ใช่เยอะมาก ใช่ค่ะ
ครับแต่จริงๆคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยหรือว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้งดยานี่ดื้อยาเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วอาจจะเกิดอันตรายได้อย่าไปฟังค่ะแล้วเราก็คิดซะว่ากินสองเม็ดนี้เราจะได้แข็งแรงทั้งปี
<laughs> ครับ อ่า
อื
ครับอ่าวันพุธนี้ใครจะไปเที่ยวพักผ่อนให้พอแล้วเดี๋ยววันพุธกลับมาคุยกับคุณหมอกันต่อนะครับเรื่องของ
ม ได้เลยค่ะ
กิจกรรมตรุษจีนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากหมดเวลาของรายการแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ